นี่พึ่งแกยังสติดีอยู่หรือเปล่าเนี่ยจบตั้งปอตรีไปเอาแฟนเป็นคนขับรถเนี่ยนะไม่รู้แหละเป็นแค่คนขับรถฉันไม่อยากนั่งร่วมโต๊ะด้วยละน่ารังเกียจ
แฟนฉันทำอาชีพสุจริตอะทำไมฉันต้องอายด้วย
แล้วมีเงินจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวไหมเนี่ย เดี๋ยวฉันจ่ายให้ไหม
นี่มันจะเกินไปแล้วนะอ้อม
โอ้ย วันนี้รถติดจริงๆเลย ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะกันเลิกงานแล้วยัง
เพิ่งเสร็จเลยเนี่ย
วันนี้เรามีนัดกันนะคะจำได้ไหม
จำได้สิ เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงอ่ะกันถึงแน่นอน เพิ่งรอก่อนนะ
ยังไงกันก็รีบมานะเพราะว่าวันนี้นัดอ้อมกับอามาด้วย
โอเคครับ
ฮัลโหลค่ะกัน ใกล้ถึงแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกัน อ้อมทางนี้จ้ะ
นี่พึ่งพี่อาร์มแฟนฉัน
สวัสดีครับคุณพึ่ง
สวัสดีค่ะเรียกพึ่งเฉยๆก็ได้คนกันเอง แหมเยอ้อมแฟนแกหล่อนะเนี่ย
ก็แง่สิไม่ใช่หล่ออย่างเดียวนะรวยด้วย
เออนี่ฉันสั่งอาหารมาแล้วนะถ้าแกอยากกินอะไรเพิ่มอ่ะก็สั่งได้เลยมื้อนี้ฉันเลี้ยงเอง
แล้วไหนแฟนแกที่บอกว่าจะพาเปิดตัวให้ฉันรู้จักอ่ะ
อ้าวนั่นไงมาพอดีเลยกัน
สวัสดีครับ ขอโทษนะครับที่มาสายอ่ะพอดีติดงานนิดหน่อย
อ้อมนี่พี่กันนะแฟนฉันเอง
สวัสดีค่ะ
มาคบกันแล้วอ่ะเรากินข้าวกันเลยดีกว่าเนาะ นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
เออพี่กันทำไมวันนี้เสร็จช้าจังเลยอ่ะ
ก็วันนี้ผู้โดยสารเยอะอะแล้วรถก็ติดด้วย
แล้วเป็นไงคะวันนี้เหนื่อยไหม
ก็ไม่เหนื่อยหรอกการแค่ขับรถเอง
เออขอโทษนะคะไม่ทราบว่าคุณทำงานเป็นคนขับรถเหรอคะ
ใช่ครับ ก็ขับรถแดงนี่แหละ ก็เพิ่งออกมาจากคิวเลย
ขับรถแดง รถสองแถวอะนะ
ใช่ รถแดงรถสองแถวนั่นแหละ นี่แกเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยอ้อม
เป็นสินี่พึ่งแกบ้าหรือเปล่าเนี่ยมีแฟนเป็นคนขับรถเนี่ยนะ
ทำไมเหรอครับ เป็นคนขับรถไม่ดีตรงไหนหรอ
ถามได้นี่พึ่งแกยังสติดีอยู่หรือเปล่าเนี่ย จบตั้งปอตรีไปเอาแฟนเป็นคนขับรถเนี่ยนะ
แต่ว่าพี่กันเขาเป็นคนดีนะ
นี่แกทำของใส่เพื่อนฉันปะเนี่ย
เฮ้ยคุณ ดูหนังเยอะไปป่ะครับ ผมไม่ใช่หมอผีนะ
ไม่รู้แหละเป็นแค่คนขับรถฉันไม่อยากนั่งร่วมโต๊ะด้วยละน่ารังเกียจ
นี่อ้อมแกพูดแรงเกินไปแล้วนะ
แกทนคบกับคนจนๆแบบนี้ได้ยังไงน่าขยะแขยง ไปค่ะอาม
พี่กันเพิ่งขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะพี่
ไม่เป็นไรพึ่ง ช่างเขาเถอะ พี่ไม่ถือหรอก
ฮัลโหลพึ่ง วันเนี้ยฉันขอโทษด้วยนะเรื่องที่เสียมารยาทกับแฟนแกอะ ฉันจะโทรมาถามว่าวันเนี้ยแกว่างหรือเปล่า ฉันอยากจะชวนไปกินข้าวขอโทษเรื่องวันนี้อะ โอเคโอเคว่างใช่ไหม งั้นเราเจอกันที่ร้านเดิมนะ เออพึ่ง แกมาคนเดียวได้เปล่าฉันอยากคุยกับแกเพียงลำพังอะ เคจ้าเจอกันนะจ๊ะ พึ่งเมื่อวานฉันขอโทษนะพอดีฉันช็อกไปหน่อยอะเลยพูดอะไรไม่ดีออกไป
ช่างมันเถอะ แฟนฉันก็ไม่ได้โกรธอะไรหรอก แล้วนี่แกสั่งอาหารยังอะสั่งเลยไหม
เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะแก
รออะไรอะ
สวัสดีครับน้องอ้อม ส่วนนี้คงจะเป็นคุณพึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวพี่เนทไปนั่งข้างพึ่งเลยนะคะ นี่พี่เนทเพื่อนพี่อาร์มนะโสดสนิทด้วย
อ้อม ไหนแกบอกว่าจะมากับฉันสองคนไง
นี่ฉันลืมบอกแกเหรอว่าวันนี้ฉันพาพี่เนทมาทำความรู้จักกับแกอะ
เออพี่เนทคะรบกวนไปสั่งน้ำที่เคาน์เตอร์ให้หน่อยได้ไหมคะ
อืมพี่ว่าเรื่องพนักงานน่าจะไวกว่าไหมครับ
ถ้าเราไปสั่งเองอ่ะมันน่าจะเร็วกว่า รบกวนด้วยนะคะ
ได้ครับ
ฉันรู้นะอ้อมว่าแกกำลังจะทำอะไรอ่ะ
รู้ก็ดีละฉันจะได้ไม่ต้องอ้อมค้อมนี่พี่เนทเพื่อนพี่อาร์มทั้งหล่อทั้งรวยแถมยังโสดอีกด้วย
แล้ว
นี่ให้ฉันต้องบอกอีกแล้วใช่ไหมว่าแกควรเลิกกับคนขับรถกระจอกกระจอกนั่นแล้วมาคบกับพี่เนทที่เขาเหมาะสมกับแกไง
ฉันมีแฟนแล้วนะอ้อม แกจะบอกให้ฉันเลิกคบกับแฟนตัวเอง เพื่อไปคบกับคนอื่นเนี่ยนะ
นี่ที่ฉันบอกแกอ่ะเพราะว่าฉันเป็นห่วงแกนะพึ่งแกอ่ะทั้งสวยเรียนจบก็สูงไม่รู้ว่าจะไปคบกับผู้ชายกระจอกกระจอกแบบนั้นทำไม
อ้อม ถึงแฟนฉันจะเป็นแค่คนขับรถนะ แต่เขาก็เป็นคนดี และเขาก็ไม่เคยนอกใจฉันด้วย
นี่แกไม่อายบ้างเหรอพึ่งฉันยังรู้สึกอายแทนแกเลยเนี่ย
ไม่ ฉันไม่อาย แฟนฉันทำอาชีพสุจริตอะทำไมฉันต้องอายด้วย
ฉันอายที่เพื่อนมีแฟนเป็นคนขับรถแบบนี้รู้ถึงไหนอายไปถึงนั่น
ถ้าแกอายมากนักอะแกก็ไม่ต้องมีเพื่อนแบบฉันหรอก ฉันก็ไม่อยากมีเพื่อนที่ตัดสินคนที่ภายนอกแบบแกเหมือนกัน
เออ เพื่อนคนเดียวฉันก็ไม่เสียดายหรอก
อ้าวแล้ว คุณพึ่งไปไหนแล้วอะครับ
กลับไปแล้วอะค่ะงั้นอ้อมฝากพี่เนทจ่ายให้ด้วยนะคะ วันนี้เราจะไปกินข้าวอร่อยอร่อยที่ไหนกันดีคะอาม
เอ้ยนั่นกันกับพึ่งนี่
นี่มันพึ่งกับคนขับรถนี่หว่า เอานี่พึ่งไม่คิดที่จะทักทายเพื่อนเก่าหน่อยเลยจ๊ะ คงอายนะสิท่าที่มีแฟนจนๆพามากินก๋วยเตี๋ยวข้างทางแบบเนี้ย แล้วมีเงินจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวไหมเนี่ย เดี๋ยวฉันจ่ายให้ไหม
นี่มันจะเกินไปแล้วนะอ้อม หยุดดูถูกคนอื่นเขาสักที
พึ่งอย่าไปมีเรื่องเลย ขอบคุณนะครับที่จ่ายให้ประหยัดได้ตั้งมื้อหนึ่ง
ถือว่าทำบุญอะนะเป็นแค่คนขับรถขับทีไม่รู้จะได้กี่สิบบาทไหนจะต้องเลี้ยงแฟนอีกไม่รู้ว่าจะไปยาไส้อะไรเป็นฉันนะฉันเลิกไปนานละมีแฟนจนๆแบบเนี้ย
ขอบใจนะอ้อมที่เป็นห่วงอะถึงพี่กันจะจนอะแต่เขาก็จริงใจกับฉัน ว่าแต่แกเหอะคบกับแฟนมาตั้งนานแล้วอะเขาพาไปเปิดตัวที่บ้านหรือยัง
อ้อม อามว่าเรากลับกันเถอะ
เมื่อไหร่อาร์มจะพาอ้อมไปเปิดตัวกับที่บ้านสักทีเนี่ย
โถอ้อม จะไปสนใจคำพูดคนอื่นทำไมเนี่ย
ก็มันจริงนี่เราคบกันมาตั้งนานอาร์มไม่เคยพาอ้อมไปบ้านสักทีอ่ะ
ก็อามไม่ค่อยว่างไง ไว้ว่างเดี๋ยวอามพาไปนะ ไม่เอาน่าอย่าทำหน้าแบบนั้นสิ อามมาจริงใจกับอ้อมเสมอนะ
ก็ได้
น่ารักที่สุด ฟ้า
ตกใจละสิ คิดไม่ถึงว่าฉันจะจับได้สินะ
คุณมาได้ยังไงอ่ะ
แล้วทำไมฉันจะมาที่นี่ไม่ได้ ก็ที่นี่มันคอนโดของฉัน
หมายความว่าไงนะคอนโดคุณ นี่มันคอนโดแฟนฉัน
แหม อย่ามาทำเป็นใส่ซื่อไร้เดียงสา ไอคนที่เธอเรียกมันว่าแฟนอะผัวฉัน
นี่มันไม่จริงใช่ไหมอาม
ไม่จริงใช่ไหมคะอาม แหม ฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าเธอไม่รู้ว่าผู้ชายอ่ะเขามีลูกมีเมียอยู่แล้ว เธอคิดจะเกาะผู้ชายคนนี้กินละสิ เธอเกาะผิดคนแล้วล่ะ
นี่อามแกหลอกฉันเหรอ
เออ ฉันมีเมียแล้วอ่ะ
ไอ้แล้วทำไมแกทำแบบนี้วะ
พวกแกมันก็เลวกันทั้งคู่นั่นแหละ ถ้าจะทะเลาะกันก็ออกจากห้องฉันไป ออกไป
ฟ้า ฟ้าจะทำอะไรอ่ะ
ฉันบอกให้พวกแกออกไป ก่อนที่ฉันจะถ่ายคลิปประจานความเลวพวกแกทั้งคู่
อย่านะคะเดี๋ยวฉันไปตอนนี้แหละค่ะ
เฮ้ย
อ้อม เป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นไรไหม นี่โชคดีนะที่พี่อะเบรกทันอะ
แล้วนี่รถแกเหรอพึ่ง
ไม่ใช่หรอก รถพี่กันเขาอะ ฉันว่าแกขึ้นรถก่อนดีกว่า แล้วค่อยคุยกัน ค่อยๆนะแก
นี่บ้านกันเหรอคะ
ใช่ครับ นี่บ้านผมเอง
โห รวยขนาดนี้ยังจะไปขับรถแดงอีกเหรอคะ
เป็นคนขับรถแดงก็ใช่ว่าจะจนเสมอไปนะครับ แล้วอีกอย่างมันก็เป็นอาชีพที่สุจริต คุณลองคิดดูนะครับ ถ้าไม่มีคนขับรถแดงอ่ะ คนอื่นจะไปไหนมาไหนยังไง ถูกไหม
นี่อ้อม ว่าแต่แกเถอะ ไปไงมาไงเนี่ยถึงวิ่งร้องไห้ออกมาแบบนี้ เกือบโดนรถชนนะรู้ไหม
ก็ไออาร์มาสิแก มันมีเมียแล้ว แล้วมันก็มาหลอกฉันอะ
นี่แหละนะยายอ้อม แกชอบดูคนที่ภายนอก เห็นเขาหล่อเขารวย แกก็คิดว่าเป็นคนดีใช่ไหม
ใครจะไปรู้ล่ะแก ว่ามันจะมาหลอกฉันอะ
อืมอืมไม่เป็นไรอ้อม ทีนี้แกก็รู้แล้วนะ แกรู้แกก็จำไว้ด้วยล่ะ
ฉันขอโทษนะแก ฉันขอโทษนะคะ ต่อไปอะฉันจะไม่ตัดสินใครที่ภายนอกอีกแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมยกโทษให้ ยังไงคุณอ้อมก็ได้รับบทเรียนแล้วนี่
ขอบคุณนะแก
ไม่เป็นไรนะ